สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเกมนะครับผมเห็นคันเบ็ดแบบนี้นะครับ แน่นอนว่าเป็นเกมตกปลาแน่นอนครับผม เราจะเปิดเกมโชว์ทั้งคู่พร้อมกันเลยนะครับผม เพราะว่าระบบการเล่นมันเหมือนกันนะแต่ว่าเหมือนคนละภาคเฉยๆนะครับ มานะครับผมโอเค จับกล้องคู่กันทาคาร่าโทมี่นะครับ มันไม่เห็นเนาะกล้องมันต้องอ่าตรงนี้ โอเคนะครับ อันนี้ก็ให้กดปุ่ม button ตรงนี้ อันนี้ให้กดตรงสีแดง นี่ครับ อ่า อันแรกชื่อภาคว่านะครับ Virtual Master Spirit นะครับผมตกปลานั่นเองนะครับอันนี้อันนี้ก็กดเข้าไปปั๊บ ส่วนอันนี้ชื่อว่าไอ้กดอ่าดูลืมดู Virtual Master Spirit สามร้อยหกสิบ องศานะครับผม ก็จะมีเนื้อเรื่องนะครับทั้งคู่เลยเดี๋ยวเราจะรีวิวทีละตัวแล้วกันนะ แต่ว่าเปิดให้ดูเพราะว่ามันเป็นเกมคล้ายๆกันนะครับ เรียกว่าเล่นเหมือนกันสักประมาณ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูทีละตัวครับ มา ตัวนี้เป็น Virtual Master Spirit นะครับ เป็นเกมตกปลาตัวแรกนะครับ โอเค ก็จะมีทั้งหมด ห้า โหมด เดี๋ยวผมขอเปิดเร็วๆเนาะนะครับ Story Mode Battle Mode Free Mode นะครับผม Gallery มั้งถ้าผมจะไม่ผิดตัวนี้ เดี๋ยวขอกดดูก่อนนะ อันนี้เป็น Gallery Mode นะครับ ที่จะมีเรื่องของข้อมูลปลาที่เราจับได้นะครับ อ่า ตัว lure นะครับผม เหยื่อนะครับผม ไอเทมที่เรามี แล้วก็ในเรื่องของพวก Quest Ranking ต่างๆนะครับผม ถ้าใครได้ดูคลิปผมก่อนหน้านี้นะ ในส่วนของ Virtual Battle อ่า Battle Spirit เนี่ย ก็จะคล้ายๆกันนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น Option นะครับผม Data Clear Sound นะครับ อ่า อันนี้อะไรวะ อ๋อ Vibration สั่นแน่เลย แล้วก็โค้ด แล้วก็ไอเทมนะครับผม โอเค เราไปดูในส่วนของการเล่นดีกว่านะครับ อ่า เล่น free mode ให้ดูดีไหม หรือจะเล่น story เล่น free mode ก็ได้ครับ อ่า ก็เลือกสถานที่ได้นะ จะเล่นที่ไหนนะครับผม โอเค ผมไปจับตรงนี้นะครับ ผมอาจจะไม่ได้เล่นจนจบให้ดูนะ แค่ แค่เล่นให้พอเห็นภาพ เพราะว่าเกมมันเหมือนกันนะครับผม แล้วก็วิธีการเล่นนะครับ โอเค วิธีการเล่นเกมนี้นะครับ เราจะเห็นว่าจะมีคันเบ็ดใช่ไหม แล้วก็มีสถานที่นะ เรา เราเอียงได้นะครับ นะ มันจะเป็นตาม ตามจริงนะ ผมขอซูมออกก่อน โอเคนะฮะ เอียงองศาไปได้แล้วครับ แล้วพอเรามั่นใจแล้วก็กดปุ่มนี้ฮะ ปุ๊บ มันจะล็อก แล้วเราก็สะบัดนะครับ มันก็จะไปตกลงไปนี้นะครับผม นี่ฮะ เหยื่อก็จะลงไปนะครับ อย่างเงี้ย อันนี้เราก็จะหมุนได้นะ หมุน หมุนระยะให้มันเข้ามาได้ แล้วถ้ามันมีปลามานะครับผม อ่า ให้เราสะบัดขึ้น อ้าว ไม่ทันนะครับ เหมือน เหมือนเราตกปลาจริง แต่ตะกี้มันกล้องใกล้กล้องไปหน่อย เดี๋ยวมันจะไม่เห็นนะฮะ นี่ผมขอล่อปลาก่อน อ่า มาแล้ว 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 เดี๋ยวดูนะ นี่จับได้แล้ว ฮิตได้แล้ว ไม่ใช่จับได้ ฮิตนะครับ ฮิตปุ๊บเนี่ยมันจะมีให้ ให้ปลามันจะดิ้นหนี ให้เรากดตัวนี้ครับ ถ้าเรามีตัวของช็อตไฟฟ้าเรากดได้ ปั๊บ ให้ปลา stun ได้ครับ แล้วเราก็ลากเข้ามาครับ เรียกว่าต้องแข่งเยอะกับปลาพอสมควรฮะ ถ้ามันขึ้นสีแดงๆนี้แสดงว่าปลามันเริ่มนั่นแรงฮะ เราก็กดช็อตได้หรือว่าจะแบบ พยายามยื้อปลาปลาก็ได้นะครับผม ถ้าเส้นสีขาวก็คือไม่มีปัญหาอะไรตอนนี้ เส้นสีแดงก็ต้องชะลอนิดนึง ไม่ให้มันแบบนั่นมากครับ จะหนีไปแล้ว ต้องต้องยื้อนิดนึงฮะ ค่อยๆหมุน ค่อยๆหมุนนะครับ โอ้ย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 สั่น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 ถอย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 โอเค มัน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 จะขาด มันจะขาด อือหือ อื้อหือ ปลานี่โหดมากครับ อ่า คือทำอะไรมันไม่ได้เลย ขยับปุ๊บ มันหนาขาดจนได้นะครับผม อ่า แต่ก็เยอะปลาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเล่นให้ง่ายๆให้ดูแล้วกันเนาะ ไอ้ตัวนี้มันโหดอยู่ เล่น Story Mode ดีกว่า มันจะง่ายขึ้นนิดนึง เพราะ Story Mode มันจะจับปลาค่อนข้างง่าย แล้วก็มีเนื้อเรื่องด้วยนะ มีตัวละครนะครับผม มี story ด้วย อันนี้เป็นใช้หนอนนะครับผม เป็นเหยื่อนะครับ ใช้หนอนก็จะเป็นเบ็ดอีกแบบหนึ่ง อันนี้เขาก็จะสอนวิธีการตกปลา แต่ผมสอนไปแล้วเนาะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรฮะ เราก็สะบัดไปเลยครับ ปึ๊บ นะครับผม เดี๋ยวเราจะตกปลา นะได้ เขาบอกว่าได้แล้ว ปลาตกปลาติดแล้วให้ยกขึ้น นี่ฮิตแล้วฮะ โอเค จบปลาแบบง่ายๆให้ดูดีกว่านะครับผม ขี้เกียจสู้กับปลามันเหนื่อยครับ เขาก็จะบอกว่าให้เราครับผม พยายามหมุนนะครับ นะ feeling ของการตกปลาได้เต็มๆนะครับผมตรงนี้ ถ้าปลาไม่ดิ้นก็ง่ายฮะเนี่ยก็หมุนไปเรื่อยๆเฉยๆแต่พอปลามันดิ้นเนี่ย เราใช้ทักษะสู้แล้วครับ อันนี้ด่านแรกไงมันเลยง่ายนะครับผมปึ๊บเคลียร์ได้ ตกปลาทองหรือเปล่าเนี่ยนะครับผมได้ point สิบด้วยนะ เอามา up level นะครับผมเวลาได้ได้แต้มมานะครับ แล้วก็ได้ item ด้วย item A ที่เราใช้ไฟช็อตนั่นแหละครับอ่าเลเวลต่อสิบเก้าตอนนี้นะครับผม การจับปลาเยื่อปลาเนี่ยบางตัวหลายนาทีเลยนะกว่าจะผ่านได้นะครับงั้นอันนี้ผมก็จะเล่นให้ดูสถาธิตว่าเล่นอย่างไรแค่นั้นเองนะครับผมถ้าใครชอบก็ไปหาเล่นกันได้นะครับผมเกมนี้สนุกมากๆนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกเวอร์ชันหนึ่งดีกว่า มาดูอีกเวอร์ชันหนึ่งครับเวอร์ชันสามร้อยหกสิบองศา ก็จะเล่นคล้ายๆกันนะครับผม Story Mode เหมือนกัน Free Mode นะครับ แล้วก็มีตัวของอ่าเขาเรียกนะ Battle Dome บ้า Training นะครับผม Training Room นะครับ Battle Dome Battle Room อะไรเงี้ย ก็มีโหมดต่างๆเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดู Story Mode เหมือนเดิมนะ เล่นด่านแรกๆมันจะง่าย มาคิดไม่ออกเล่นด่านหนึ่งไว้ก่อนครับผม นี่ตัวละครก็จะมี ไอตัวอันนี้เปลี่ยนไปด้วยนะ ให้ไปตามตัวของที่เล่นปัจจุบันล่าสุด นะครับ มาจับเหมือนเดิมเลย ไม่ต้องใช้ไอเทมหรอกนะครับผม วิธีการเล่นก็จะเหมือนเดิมเลยครับ ก็ ลากซ้ายขวาแล้วก็ เหวี่ยงแหไปนะครับผม อ่าผมก็ทำเหมือนกันนะ โอ้ยไกลไกลเอียงไปมากไปหน่อย โอเค ไม่เป็นไรหรอกนะครับผม ถ้าจับได้ก็ดีดสะบัดขึ้นเหมือนกันฮะ อันนี้เราหมุนไปก็ได้นะ อ่า ติดแล้วสะบัดขึ้นสิเขาบอก โอเคฮิตแล้วครับ ฮิตแล้วก็จะตัดภาพมาเหมือนกันฮะ หมุนเหมือนเดิมนะครับผม คือวิธีการเล่นเหมือนกันเปียบเลยครับ แต่แค่ว่ารูปแบบสามร้อยหกสิบองศาทำให้เราเห็นภาพทัศนียภาพโดยรวมได้ดีกว่ากันเท่านั้นเอง จับปลาได้แล้วนะครับ ปลาอะไรเนี่ย เมนดากะนะครับผม ปลาเมนดากะนะครับ ยี่สิบเจ็ดกรัมนะครับผม น้ำหนักนะ แล้วก็ได้มากกว่าเดิมแสดงว่าเคยจับปลานี้มาแล้วนะครับ แล้วก็เนี่ยฮะ ได้ point ได้ไอเทม A เหมือนกันเห็นไหมครับ คล้ายๆกันหมดเลยครับ วิธีการเล่นแค่ว่ารูปแบบสามร้อยหกสิบองศาเท่านั้นที่เพิ่มกิมมิคเข้ามานะครับผม แล้วก็รายละเอียดอื่นๆเนี่ยจะเล่นคล้ายๆกันนะครับ ถ้าใครมีตัวนั้นแล้ว ก็แนะนำให้มีตัวนี้ด้วยจะได้สมบูรณ์ที่สุดนะครับ หรือว่าถ้าใครคิดว่าแบบเฮ้ยมันมีตัวเดียวได้ไหมก็ได้นะ ผมก็ไม่ได้ติดอะไร ผมว่าก็โอเคนะครับ อ่า แต่ก็ตัวนี้มันดีไซน์มันมันดูทันสมัยกว่าเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ไอตัวตัวจับมันก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งมันไม่ได้มีมันมีสองอันนะ บางทีเราอาจจะแบบ หมุนแบบนี้ได้ บางคนก็ชอบ แล้วแต่คนชอบเนอะ อันนี้ก็เป็นความชอบของส่วนบุคคลเราก็ไม่ว่ากันนะครับผม ใครชอบเวอร์ชันไหนเล่นเวอร์ชันนั้นนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมวันนี้ สำหรับคลิปหน้าผมจะรีวิวอะไรนะครับ คอยติดตามชมกันได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม แล้วเจอกันครับ คู่หูสปิริต